เสาร์นี้พบกันเช่นเคยกับนิทานชาดก สำหรับเสาร์นี้ จะเป็นชาดกว่าด้วยความโลภจัดเห็นแก่ได้ เรื่อง ตัณฑุลนาฬิชาดก ครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาล เมื่อพระบรมศาสดาประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหาร ครั้งนั้นพระทัพพระมัลลบุตรซึ่งสำเร็จเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ และเป็นที่รักของสงฆ์ทั้งหลาย ได้รับหน้าที่เป็นภัตตุเทศคือทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมดูแลหอฉันโรงทานทุกๆวัน ต้องคอยจัดสรรปันส่วนอาหารให้แก่พระภิกษุสงฆ์ซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากในมหาวิหารแห่งนี้ ตลอดจนจัดพระภิกษุไปตามที่รับนิมนต์ไว้อีกด้วย นับเป็นภาระหนักมาก ในมหาวิหารแห่งนี้ มีพระภิกษุรูปหนึ่งซึ่งบวชเมื่อแก่ชื่ออุทายี เป็นผู้มีนิสัยหล่อแหละโลเลเจ้าอารมณ์โลภเห็นแก่ได้และติดในรสอาหารอย่างหนัก ตั้งแต่บวชก็ไม่ตั้งใจรักษาศีลประพฤติธรรมเยี่ยงพระภิกษุทั้งหลาย ชอบก่อเรื่องวุ่นวายอยู่เสมอๆ จึงเป็นเหตุให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตำหนิต่อหน้าที่ประชุมสงฆ์และต้องทรงบัญญัติพระวินัยเพิ่มขึ้นหลายครั้งหลายหน มีบ่อยครั้งพระอุทายีผู้โลภจัดเห็นแก่อาหาร ไม่พอใจวิธีการแบ่งสรรปันส่วนอาหารตามวิธีการของพระทัพพระมัลลบุตร ซึ่งบรรดาพระภิกษุทั้งมหาวิหารยอมรับ ว่าเป็นวิธีการที่เหมาะสมที่สุดและยุติธรรมที่สุดแล้ว ทั้งนี้เพราะมีบ้างบางครั้งที่พระอุทายีได้รับแจกอาหารที่ไม่ค่อยปราณีตถูกปากเนื่องจากบางวันมีพระเถระผู้ใหญ่พรรษาสูงจำนวนมากจากแดนไกล มาเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อรับฟังพระโอวาท พระทัพพระมัลลบุตรจำเป็นต้องจัดหาอาหารที่ปราณีตถวายพระเถระเหล่านั้น เป็นเหตุให้พระอุทายีได้รับอาหารส่วนแบ่งที่ไม่ถูกปากไปบ้าง วันใดพระอุทายีได้รับอาหารที่ปราณีตถูกใจก็นิ่งเสีย แต่ถ้าวันใดได้รับอาหารไม่ถูกปากไปบ้างก็จะเอะอะโวยวายพูดเสียดสีกระแทกแดกดันพระทัพพระมัลลบุตรให้ได้ยินกันทั่วหอฉันโรงทาน พระภิกษุทั้งหลายต่างพากันอิจฉาระอาใจไปตามๆกัน แต่ไม่รู้จะทำประการใด วันหนึ่งพระเถระผู้ใหญ่มาเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นจำนวนมาก เป็นเหตุให้พระอุทายีได้รับส่วนแบ่งอาหารที่ไม่ถูกใจจึงแสดงอาการไม่พอใจเหมือนอย่างเคย แต่คราวนี้หนักกว่าเก่าถึงกับลุกขึ้นยืนท่ามกลางสงฆ์และตะโกนด้วยเสียงดังลั่นว่า ท่านทั้งหลาย ในสถานที่นี้มีพระภิกษุจำนวนมากมายนับไม่ถ้วน ใช่ว่าจะมีพระทัพพมัลลบุตรเท่านั้นเมื่อไหร่ที่มีฝีมือในการแจกสลากแบ่งสรรปันส่วนอาหาร แม้เราเองก็เข้าใจวิธีแจกสลากเช่นกันทำไมจึงไม่ให้โอกาสเราเป็นผู้แจกสลากบ้างล่ะ พระภิกษุทั้งหลายปรารถนาจะตัดความรำคาญจึงมีมติมอบให้พระอุทายีทำหน้าที่แบ่งสรรปันส่วนอาหารแทนพระทัพพมัลลบุตร ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พระอุทายีก็แบ่งสรรปันส่วนอาหารสงฆ์ในหอฉันโรงทานตามอำเภอใจโดยไม่คำนึงถึงความเหมาะสมตามลำดับพรรษาแต่อย่างใด มีบ้างบางครั้งท่านพยายามจะจัดสรรอาหารตามลำดับพรรษาก็ทำแบบสะเพร่า ขาดหลักเกณฑ์ เพราะท่านไม่ได้คอยติดตามดูแลอย่างใกล้ชิดเช่นพระทัพพมัลลบุตรว่าวันใดมีพระภิกษุอาคันตุกะมาเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากที่ไหนๆบ้าง แต่ละแห่งเท่าใดอายุพรรษาสูงต่ำเพียงไร จึงทำให้ส่วนแบ่งอาหารลักลั่นไม่เหมาะสม บางทีถึงกับไม่ทั่วถึงกัน ทำความเดือดร้อนให้หมู่สงฆ์ทั้งมหาวิหารใครจะท้วงติงอย่างไรก็ไม่ยอมฟังพระภิกษุหนุ่มและสามเณรทั้งหลายอดทนต่อความเหลาะแหละโลเลไม่เป็นโลเป็นพายมักง่ายขาดวินัยของพระอุทายีต่อไปไม่ไหว วันหนึ่ง จึงกล่าวกับท่านว่า ตั้งแต่ท่านรับหน้าที่แจกสลากเป็นต้นมา พระภิกษุทั้งหลายต่างได้รับความเดือดร้อนไปตามๆกัน ท่านไม่สมควรจะรับหน้าที่นี้อีกต่อไปจงออกไปเสียเถิด ว่าแล้วก็ช่วยกันยื้อยุดฉุดพระอุทายีให้ออกจากหอฉันโรงทานไป แต่ท่านก็พยายามขัดขืนและตะโกนด่าด้วยถ้อยคำอันหยาบคายไม่ขาดปาก ทำให้เกิดเสียงอึ้งคะนึงหนักขึ้นไปอีก พระบรมศาสดาประทับอยู่ด้านในหอฉันโรงทาน ครั้นได้สดับเสียงนั้น จึงตรัสเรียกพระอานนท์เข้ามาซักถาม ทรงทราบโดยตลอดแล้ว จึงทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณตรัสว่า ดูก่อนอานนท์มิใช่แต่เดี๋ยวนี้เท่านั้น ถึงเมื่อชาติก่อนๆ อุทายีก็ทำความเดือดร้อนเสื่อมเสียให้แก่ผู้อื่นมาแล้วเหมือนกัน พระอานนท์จึงกราบทูลอาราธนาให้ทรงเล่าเรื่องราวแต่ในหนหลัง พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเล่าตันดุระนาริชาดก ดังนี้ ในอดีตกาล ครั้นพระเจ้าพรหมทัตครองกรุงพาราณสี มีบัณฑิตผู้หนึ่งทำหน้าที่ตีราคาสินค้าเพื่อซื้อเข้าราชสำนัก ท่านเป็นผู้มีความยุติธรรม ตีราคาสินค้าตามความเป็นจริงไม่เคยเอาเปรียบชาวบ้าน แต่ทว่า พระราชาในสมัยนั้นกลับมีนิสัยโลภมาก ทรงไม่พอพระทัยที่บัณฑิตตีราคาสินค้าสูงเกินไป อยากได้คนที่ดี ตีราคาถูกๆเข้ามาทำหน้าที่แทน วันหนึ่ง พระองค์ทรงพบชายชาวบ้านนอก ผู้มีท่าทางตนีทีเหนียว พระราชาจึงทรงแต่งตั้งเขาเป็นเจ้าพนักงานตีราคาคนใหม่ โดยปลดบัณฑิตคนเดิมออกจาก ราชสำนักอย่างไม่เป็นธรรม เมื่อได้ตำแหน่งเจ้าพนักงานคนใหม่ ก็ทำตามความคาดหวังของพระราชา โดยกดราคาสินค้าทุกอย่างให้ต่ำอย่างไม่เป็นธรรม อยู่มาวันหนึ่ง มีพ่อค้านำม้าพันดีห้าร้อยตัวมาถวาย เจ้าพนักงานคนใหม่กลับตีราคาม้าทั้งหมดมีค่าเท่ากับข้าวสารเพียงหนึ่งทนานเท่านั้น พ่อค้าผู้เคราะห์ร้ายได้แต่น้อยใจไม่รู้จะทำอย่างไร จึงไปปรึกษาบัณฑิตผู้ถูกปลดออก บัณฑิตผู้ทรงปัญญาจึงให้อุบายว่า จงไปหาพนักงานคนใหม่นั้นอีกครั้ง ให้สินบนเขาเสีย แล้วขอให้เขาตีราคาข้าวสารหนึ่งทนานนั้นต่อหน้าพระพักตร์พระราชา พ่อค้าก็ทำตาม บัณฑิตยังได้นัดอำมาตย์อื่นๆให้มาเป็นพยานในวันนั้นด้วย เมื่อถึงเวลาพ่อค้าได้ทูลถามพระราชาว่า ข้าพระพุทธเจ้ายอมรับแล้วว่าม้าห้าร้อยตัวมีค่าเท่ากับข้าวสารหนึ่งทนาน แต่ข้าพุทธเจ้ายังสงสัยว่า แล้วข้าวสารหนึ่งทนานนั้นมีค่าเท่าไหร่พระเจ้าค่ะ พระราชาจึงตรัสถามเจ้าพนักงานตีราคาคนใหม่ ซึ่งเพราะได้รับสินบนแล้วจึงทูลตอบไปว่า ข้าวสารหนึ่งทนานนั้นมีค่าเท่ากับนครพาราณสีทั้งภายในและภายนอกพระเจ้าค่ะ ทันใดนั้นบัณฑิตก็กล่าวขึ้นว่า โอ้ นครพาราณสีอันกว้างใหญ่ไพศาล กลับมีค่าเพียงข้าวสารทนานเดียวเช่นนั้นหรือ บรรดาอำมาตย์ทั้งหลายได้ฟังก็พากันหัวเราะเยาะเย้ยหยันในความไร้เหตุผล พระเจ้าพรหมทัตทรงรู้สึกอับอายและโกรธเป็นยิ่งนัก ทรงขับไล่เจ้าพนักงานคนใหม่ออกไปทันที และทรงแต่งตั้งบัณฑิตผู้ยุติธรรมให้กลับมาดำรงตำแหน่งดังเดิม ส่วนม้าทั้งห้าร้อยตัวก็ได้รับการตีราคาอย่างยุติธรรมที่สุด เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเล่าจบแล้ว พระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาและอริยสัจสี่โดยอเนกปริยาย พระภิกษุผู้มีความเพียรย่อหย่อนก็กลับมีกำลังใจเข้มแข็ง บังเกิดปิติสามารถประคองจิตเข้าถึงธรรมกายอรหันต์ สามารถปราบกิเลสได้ทั้งหมดสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในบัดนั้นเอง จากนั้นจึงประชุมชาดกว่า เจ้าพนักงานตีราคาผู้โลภในครั้งนั้นก็คือพระอุทายี ส่วนเจ้าพนักงานบัณฑิตผู้ยุติธรรมก็คือพระตถาคตพระพุทธเจ้านั่นเอง นิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความโลภ ไม่เพียงทำลายตัวเอง แต่ยังสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น และในท้ายที่สุด ความยุติธรรมและปัญญาย่อมชนะความอยุติธรรมและความโง่เขลาทั้งปวง อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลส เพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้า อภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสา มิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรมกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบ มาตาปิตุคุณังอาหังวันทามิ ข้าพเจ้าขอบูชาคุณบิดามารดาด้วยความเคารพ กราบ คุรุอุปชาอาจาริยคุณังอาหังวันทามิ ข้าพเจ้าขอบูชาคุณครูบาอาจารย์ด้วยเสียงกล้าว กราบ คืนนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะครับเด็กๆ